ตักบาตรเทโวนะครับ วันออกพรรษานะครับ เขาออกพรรษาเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็ตักบาตรเทโว หน้าร้านนะ
ต้องเรียนเอาตอนเอาพอต้องเรียนหรอ เหมือนพี่น้องเลย
ดังตะบาดเลยตะบาดเลย
มีนายถ่ายรูปให้สองคนกันหน่อยดิ
ใส่บาตร
เหมือนพี่น้องกันมากเลย
นี่นี่บาทเลยลูก ไปรอพ่ออยู่ เอ้ยนุ่ม เอา
มัดเลยเออ เฮ้ยตา ตาเมียน้อยเลยตา เมียน้อยเลย โหเติมรับเลย
ครับ
เอาเลยลูก บาทถึงก็ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ